สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด สิบนาฬิกาครับ หรือว่า สี่โมงเช้าครับ แจ้งสี่ข่าวอสมครับ ข่าวที่หนึ่งครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ อสมรับเงินค่าป่วยการ สองพัน บาทนะครับ โอนเข้าบัญชีธกสนะครับ อันนี้ข่าวที่หนึ่ง แต่ใครที่เป็นสมาชิกฌกสอสม จะถูกหักจากบัญชีธนาคาร เป็นเงินช่วยเพื่อนที่เสียชีวิตรอบนี้นั้น ยังไม่ทราบยอดหักนะครับ เพราะว่ากรรมการสมาคมฌกสอสมยังไม่ประชุมกันนะครับ จึงยังไม่ทราบ อ่าก็มาข่าวที่สองเลยนะครับ วันนี้วันที่สี่สิงหาคมสองห้าหกแปด ข่าวที่สองนะครับ ยังไม่มีการประชุมกรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้คาดว่าจะประชุมภายในสัปดาห์นี้ ภายในสัปดาห์นี้ก็ไม่เกินวันที่แปดนะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิงหาคมนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานนะ การประชุมสมาคมนี่มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับสมาชิกฌกสอสมก็คือรับรองสมาชิกสมัครใหม่ กี่ราย หากผู้สมัครใหม่เท่าไหร่ทำนองนี้ จะมีผู้พ้นสภาพกี่รายนะ มีผู้เสียชีวิตที่ ทายาทผู้รับเงินสงเคราะห์เนี่ยเขาส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องมาถึงสมาคมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ที่พร้อมจ่ายเงินให้แล้วนั่นมีกี่รายเขาจะรับรองอย่างนี้ แล้วก็จะคำนวณว่า สมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันมีกี่ล้านคน ซึ่งเทียบกับตารางแล้วจำนวนสมาชิกกี่ล้านคนนั้นน่ะ เทียบตารางแล้วว่าจะหักไปช่วยผู้เสียชีวิต หนึ่งรายเนี่ยจะหักกี่สตางค์นะครับเขาจะประชุมกันตรงนี้ พอประชุมกันตรงนี้จึงจะสรุปรายละเอียดต่างๆออกมาได้ว่า จะหักจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วยผู้เสียชีวิตนี่กี่บาทกันนี้ ซึ่งข้อมูลตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่าเสียชีวิต หนึ่งพันสิบ รายครับ ดูจากเว็บไซต์สมาคมฌกสอสม เขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้ขึ้นไฟล์รายชื่อให้ดาวน์โหลดรายชื่อมาอ่านนะครับเขาขึ้นระบบอัตโนมัติไว้ คือ ในการทำงานของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนี่เขาจะมีทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารก็คือบอร์ด บอร์ดก็คือคณะกรรมการเนี่ยแหละประชุม สั่งการไปประชุมกันเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็มีข้อสั่งการให้ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานส่วนเจ้าหน้าที่ก็มีหลายฝ่ายทำงานตามหน้าที่ของตนเอง ฝ่ายที่ขึ้นรายชื่อทางเว็บไซต์ว่ารายชื่อผู้เสียชีวิตที่ทายาทจะได้รับการโอนเงินสงเคราะห์ในเดือนสิงหาคมนี้นี่ มีรายชื่อ หนึ่งพันสิบ รายชื่อเนี่ยเขาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทราบแล้วว่า เดือนนี้จะหักเงินไปช่วยผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสิบ คนนะครับ แต่จะหักเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการประชุมคณะกรรมการสมาคมว่า จะหักกี่สตางค์ไปช่วย เสียต่อเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ คือเสียชีวิตรู้แล้วว่ามี หนึ่งพันสิบ ราย ถ้ากรรมการสมาคมประชุมกันแล้วว่าหัก สามสิบเก้า สตางค์ต่อการช่วยเสียชีวิตหนึ่งรายนี่ ก็จะทราบว่าวันที่ สิบห้า สิงหาเนี่ยหักประมาณ สามร้อยเก้าสิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์แต่ถ้ากรรมการสมาคมเขาบอกว่าหัก สามสิบแปด สตางค์ต่อช่วยเสียชีวิตหนึ่งรายนี่ก็วันที่ สิบห้า สิงหาจะหักประมาณ สามร้อยแปดสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ อันนี้มีผลนะครับเพราะว่า สามสิบเก้า หรือ สามสิบแปด ก็ต้องไปดูสมาชิกก่อนว่ามีสมาชิกกี่ล้านคนตอนนี้แล้วเอาไปเอาตารางมาเทียบดูว่าถ้ามีสมาชิกจำนวนเท่านี้คนถึงเท่านี้คนนี่หัก สามสิบเก้า สตางค์ถ้ามีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเท่านี้คนถึงเท่านี้คนนี่หัก สามสิบแปด สตางค์เพราะนั้นยังไม่ทราบว่าจะหัก สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้า สตางค์จึงยังไม่ทราบว่าวันที่ สิบห้า สิงหาคมจะหักเท่าไหร่แต่ก็คาดการณ์ได้ว่า ถ้า สามสิบเก้า สตางค์ก็จะหัก สามร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ถ้าหักถ้า สามสิบแปด สตางค์ก็จะหัก สามร้อยแปดสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทอันนี้เป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนจะหักเท่าไหร่กันแน่รอฟังข่าวอีกครั้งหลังสมาคมเขาประชุมกันนะครับซึ่งวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคมยังไม่ประชุมนะครับคาดว่าจะประชุมภายในสัปดาห์นี้นะครับอันนี้เป็นข่าวที่สองที่นำมารายงานข่าวให้กับพี่น้องอสมทราบไปก่อนนะครับข่าวที่สามครับ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับยังไม่มีรายงานข่าวจากสื่อต่างๆว่าสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายพระราชบัญญัติอสมนะครับร่างพรบอสมอันนี้เป็นข้อมูลนะสี่โมงเช้านะครับช่วงบ่ายไม่แน่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ สภาผู้แทนราษฎรเขายังมีการประชุมกันอยู่ สภาผู้แทนราษฎรยังอยู่ในสมัย สามัญการประชุมนะจะปิดสมัยการประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่เขาเปิดประชุม เปิดสมัยประชุมมาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมหกแปด ตลอดเดือนกรกฎาคมหกแปดเนี่ยเราติดตามข่าวมาตลอดว่าสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาร่างพรบอสมนี่พิจารณากฎหมายวาระที่หนึ่งเมื่อไหร่ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมายังไม่มีการพิจารณาร่างกฎหมายพรบอสมนะครับก็พิจารณาร่างกฎหมายอื่นๆอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนกฎหมายใดที่เป็นกฎหมายเร่งด่วนที่มีผลต่อนโยบายของรัฐบาลเขาก็จะต้องพิจารณากฎหมายนั้นก่อนนะครับ โดยเฉพาะกฎหมาย งบประมาณรายจ่ายสองห้าเก้าก็กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรอยู่นะครับและกฎหมายอื่นๆยกตัวอย่างเช่นกฎหมาย หวยเกษียณทำนองนี้ครับ หวยเกษียณกฎหมายหวยเกษียณกฎหมายที่จะทำให้ เก็บเงินค่าโดยสาร รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครเนี่ย ตลอดสาย ยี่สิบ บาทก็กำลังจะมีการดำเนินการออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรกันอยู่นะครับกฎหมายไหนเร่งด่วนที่เป็นนโยบายของรัฐบาลกฎหมายนั้นจะถูก พิจารณากฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะครับส่วนกฎหมายพรบอสมร่างพรบอสมนี่ อาจจะเป็นความเร่งด่วนอาจจะเป็นรองอยู่ก็อาจจะฟังข่าวกันต่อไปว่าสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาออกกฎหมายเมื่อใดเพราะตอนนี้ร่างพรบอสมหรือว่าร่างกฎหมายพรบอสมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ อ้าวณสี่โมงเช้าวันนี้สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่โมงเช้าหรือว่าสิบนาฬิกานะครับยังไม่มีรายงานข่าวจากสื่อต่างๆว่าสภาผู้แทนราษฎรพิจารณากฎหมายอสมนะครับติดตามข่าวกันต่อไปครับ อันนี้เป็นข่าวที่สามนำมาบอกมากล่าววันนี้ นำมาบอกมากล่าววันนี้อีกข่าวสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข่าวดังครับช่วงนี้โรคระบาดนะ หน้าฝนที่มากับฤดูฝนโรคไข้ดินหรือว่าโรคเมลิออยอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับพี่น้องอสมก็บอกญาติพี่น้องในในหมู่บ้านของเราด้วยอีกโรคก็ก็คือโรคฉี่หนูจริงๆแล้วโรคที่มากับฤดูฝนมีมากมายหลายโรคพี่น้องอสมคงเข้าใจกันไปแล้วเพราะรับฟังข้อมูลข่าวสารจากการประชุมประจำเดือนนะในแต่ละเดือนนี่อสมนี่จะถูกคุณหมอรพสตเนี่ยเรียกไปประชุมประจำเดือนทุกเดือน คุณหมอรพสตก็จะแจ้งข่าว งานด่วนงานเร่ง มีงานรณรงค์อะไรที่สำคัญในแต่ละเดือนนั้นก็จะแจ้งข่าวพี่น้องอสมในขณะเดียวกันก็จะแจ้งสถานการณ์โรคต่างๆที่มาพร้อมกับ ช่วงนั้นๆช่วงฤดูฝนช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็มีหลายเรื่องคุณหมอแจ้งไปแล้วเช่นโรคระบบทางเดินหายใจไข้หวัดใหญ่ ตามฤดูกาลโควิดอะไรประมาณนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะยังป้องกันอยู่เหมือนเดิมยังเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมแต่โรคฮิตที่มาแรงช่วงนี้ก็ ไข้ดินนะโรคเมลิออยกับโรคฉี่หนูสาเหตุก็คือเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่แหละ ไปทำงานในไร่ในนาช่วงนี้ก็มีดินมีโคลนมีน้ำเพราะว่าฝนตกเฉอะแฉะ บางคนเนี่ยไม่ป้องกันตัวเองดีไม่สวมรองเท้าบูทถ้ามีบาดมีแผลตามเท้าตามขาตามแขนตามมืออะไรประมาณนี้โรคไข้ดินเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางบาดแผลนะครับ ก็ถ้าป่วยแล้วมีอาการรุนแรงถึง เชื้อเข้าสู่กระแสเลือดอะไรประมาณนี้ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับโรคไข้ดินต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับพี่น้องอสมทราบเรื่องนี้ไว้แล้วก็บอกต่อญาติพี่น้องนะครับให้รับรู้รับทราบนะครับ อีกโรคก็คือโรคฉี่หนูก็เกิดจากคล้ายๆกันนี่ครับเพราะว่า ถ้าหนูเป็นโรคเป็นโรคนี้เป็นโรคเลปโตสไปโรซิสหนูเป็นโรคเลปโตสไปโรซิสนะแล้วไปฉี่ไว้ในน้ำในพื้นดินบริเวณนั้นถ้าเกษตรกรมีบาดแผลตามมือตามเท้าไปทำงาน เหยียบน้ำย่ำโคลน แต่ว่าไม่สวมรองเท้าบูทอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสติดโรคฉี่หนูได้หรือ ชื่อโรคอย่างเป็นทางการก็คือไข้เลปโตสไปโรซิสนะครับ ก็มีโอกาสเป็นโรคฉี่หนูได้ไข้สูงอะไรประมาณนี้ครับตาแดงปวดขาปวดน่องอะไรก็ว่าว่ากันถ้ามีการแบบนี้ก็ควรรีบไปหาแพทย์นะครับเอาละครับอสมควรทราบไว้ว่า นอกจากโรคอื่นๆที่มากับฤดูฝน ยังมีโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับอันตรายนะหลายโรค ก็ยังมีสองโรคนี้ บอกเป็นพิเศษกับญาติพี่น้องของเราด้วยโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน สวมรองเท้าบูทด้วยนะครับในการออกไปทำนาทำไร่ทำสวนระมัดระวังนะครับมือมือเท้าอย่าโดนอย่าสัมผัสน้ำดินโดยไม่จำเป็นนะครับสวมถุงมือด้วยก็ดีนะทำงานแล้วก็เท้านี่สวมรองเท้าบูทนะ อ้าวนี่บอกกล่าวให้ญาติพี่น้องท่านได้รับรู้รับทราบเลยนะครับพี่น้องอสมครับเพราะว่าพี่น้องอสมนี่ก็เป็นผู้กระจายข่าวดีไปบอกคนถ้าคนทำตามแน่นอนเขาจะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บนะครับ อ้าวก็บอกกันนะครับวันนี้ครับ นี่ก็คือสี่ข่าวสี่โมงเช้าสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมครับพี่น้องอสมท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืม แชร์ครับพี่น้องท่านใดที่เป็นอสม มาดู แชร์คนละหนึ่งแชร์จะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
เกิดมาต้อยต่ำเป็นคนไร้ศักดินา โชควาสนาที่ได้มาแค่กรรมกร วอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล